ความที่ตกกังวลเนี่ยบางทีมันเป็นมากกว่าโรคอะฮะคือเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะคก็ไปตรวจร่างกายประจำปีค่ะปรากฏว่าเป็นคนที่ไม่เคยทานยาอะไรเลยนะคะนอกจากบางทียาสมุนไพรไทยให้เรอให้อะไรธรรมดาเนี่ยฮะไล่ลมครับ ปรากฏว่าพอตรวจเสร็จคุณหมอเนี่ยก็ทำหน้าซีเรียสมาก hmm. ก็ช่างไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยมันเป็นชอบปรุงแต่งอยู่แล้ว hmm. แกก็บอกว่าโอ๊ยตายแล้วปีนี้ไม่ค่อยดี hmm. นะคะแกก็บอกว่าไอ้ถุงน้ำเนี่ยมันนิดเดียวนิดเดียวอีกแล้วนะ hmm. Hmm. แต่ว่าไอ้ก้อนดำๆที่ในถุงน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากก็นึกถึงอาจารย์พิเชษขึ้นมานะคะ hmm. เพราะเคยเคย พบกันในงานศพของพี่ที่รู้จักกันบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจารย์พูดมาเลยแนะนํามาเลยว่าเราจะทําอะไรบ้าง <Democrat. S 1> อาจารย์บอกก็กินอ้บิมเนี่ยแหละอาจารย์พี่เชษก็บอกว่าอุ้มกินไปเลยเนี่ยเอ่อมื้อละสองเม็ดนะครับวันหนึ่งก็เป็นหกเม็ดเราศรัทธาแล,<ม>แล้วเราเชื่อมั่นในอาจารย์พี่เชษแกไม่มีทางมาหลอกเราก็จะมาหลอกเราทําไมแล้วก็แกมีแต่ความหวังดีกับเรานะคะ ปรากฏว่าพอครบสามเดือนก็ก็ทานไปเดือนหนึ่งนะอพอทานไปอีกเดือนนึงโอ้ยมีความมั่นใจว่าคราวนี้ถึงไหนเหมือกันอพอคุณหมอตรวจโอ้ยใจในเต้นตึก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 ตนะ <_ ø" S 1> พอคุณหมอเริ่มตรวจเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นอัลตาาราซาวที่ใส่ไปในร่างกายแกก็บอกว่านี่คุณมาทําไมเนี่ยคุณนี่เรียบร้อยดีทุกอย่างอื ยังกะเสียงสวรรค์แต่ทำไมต้องตูขนาดนะกลัวมากเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วคือมันดีใจอย่างบอกไม่ถูกอะฮะก็เล่นฟุตบอลคนะเล่นฟุตบอลก็หโรงไม่มีปัญหาขั้นแรกก็คือหัวเข่าครับเริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ยกขาก็แกลบใช่ไหมฮะ ผมต้องพี่ปั๊มขอเขาบอกเข้าห้องคนพิการยิ่งวันมังก็ยิ่งหนักขึ้นนะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลเช็คครับจะผ่าละครับข้างเดืนหนึ่งแสนปดมห้าพับาทข้างละข้างละผมผมก็ตัดสินใจเอาละครับตัดสินใจแล้วเอาเอานี่คือตัดผ่าตัดเนะ่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนทาน ครับอาจารย์สูทิงบอกเฮียอย่าเพิ่งไปเลยโรงบาลไม่หนีไปไหนผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้วครับวันที่สิบหกนะฮะจำไว้นะฮะสิบหกผมนั่งตรงนั้นเนอ่มผมซื้อไปเลยอืกลับบ้างใครอยากหายแบบผมนะสี่สไม่ใช่หวยนะสี่ไม่ใช่ใบหวยมือละฮะสี่สีสามมือสามมือผมหนักกว่านั้นนี่นะ ผมเข้าห้องน้ํานะครับไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ําเสร็จต้องใส่เกล็กข้างในใช่ไหมพราะยาผมทำเราเอาสแตนเลสหรือคนพิการเนี่ยต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะใส่ทีละข้างใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่เก่งเข้ายาวใส่ปั๊บผมก็ออกมาเรียบร้อยมันมันลำบากมากอะแล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะ แต่ไข่ห้างคุณลองไข่ไข่ห้างเด้คุณยกขาไข่ห้างเดีใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้เอ้คุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพพนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะะแล้วอยู่ดนี้ผมสบายนะมผมสบายโอ้แล้วก่อนนี้คุณท่านหมอครับต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้ครับกับอย่างนี้ผมสบายครับด็ออร์ผมขอบคุณด็ออรนะ สิบหกเดือนที่แล้ววันที่สิบหกเดือนที่แล้วแค่เดือนเดียวคุณดูวันนี้ที่สิบเอ็ดยังไม่ถึงเดือนออาทิตย์แรกผมทานันที่สิบหกคือวันพุธระหว,ว่างอาทิตย์ผมมาอีกใช่ไหมเดือนเดียวกันผมมาโชว์ออฟทุกคนเลยคือนั่งทํางานเราคิดว่าเออเราทําบัญชีคอมพิวเตอร์เราใช้นิ้วมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเป็นแบบเหมือนอักเสบที่ข้อนิ้ว อักเสบอยู่ข้างในแล้วก็ปวดครับใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ซักถามก็หมอก็สรุปว่าเป็นลุมาตอยเป็นไขข้อลุมบอตอยเนี่ยค่ะคือปวดมากปวดที่ไหนบ้างครับนิ้วตอนนั้นเป็นทุกข,ข้อค่ะข้อเท้าเข่าบว,วมคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมดแต่คุณหมอก็จะนัดไปทุกเดือนครับพอเอายามาทานพอเดือนที่สองไปเนี่ยพอเจาะเลือดมาก็ ตับอักเสบแบบเฉียบพลันคือตับมีเลือดออกใช่ไหมคะเอ๊ะเราก็กลัวละเอาสเตีรอยมาให้เราทานเราก็รู้จักว่ามันไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ทนกินไปประมาณสามเดือนตับก็แย่ขึ้นแย่ขึ้นก็ก็ทิ้งเลยค่ะยาแผนจุบันนี้ก็ทิ้งเลยอยู่บ้านเนี่ยเดินก็ไม่ได้พอรู้เดินไม่ได้เพราะมันหนักมันลงไม่ได้มันแค่นอนแค่นอนบนเตียงแล้วจะพลิกอะค่ะจะพลิกเนี่ยต้องให้ลูกมาช่วยยก ยกพลิกอย่างเงี้ยค่ะงัดเอาฮะงัดค่ะประเภทแบบนอนตกหมอนจะเอาหัวไปวางบนหมอนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องแบบโทษนะคะต้องดึงผมตัวเองเพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่าที่เราจะเกงคอะคะ่ะต้องดึงดึงแล้วกเออ็เวลามันปวดเนี่ยแบบดาวยิบยิบยับยับ,ยบที่เขาว่ากันนะคะก็ได้เห็นดาวและที่เขาว่าปวดจนเห็นดาวมันเป็นยังไงก็เลยก็เลยมาศึกษาดูะคะ่ะก็ที่รู้จักบินก็คือจากการศึกษา ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละจากรูมาตอยแล้วทำไมมันไปส่งผลกระตับด้วยคือรูมาตอยนี่มีสองอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่าไปช้าๆเป็นนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆสิบปีก็ยังไม่เป็นไรรูมาตอยนี่ไม่ได้ทําให้ถึงตายแต่ทําให้พิการได้ก็คือมันเกิดการทําลายข้อต่อและกล้ามเนื้อนะคะคือเดินไม่ได้เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ถ้าเราดูคนที่เป็นโรครูมาตอยเนี่ยนะคะต้องไปดูที่นิ้วมือเขาเขาจะนิ้วมือหัวแม่มือเขาจะงุ้มลง ไม่สามารถหยิบได้แล้วลักษณะนิ้วของเขาเนี่ยจะหงิกงอ uh huh. เราจะเห็นเลยมันจะเกิดปุ่มบริเวณข้อต่อในหน่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น, ha, นแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเกิดการพิการก็คือนิ้วเนี่ยจะงอไม่ได้เพราะมันเกิดทําลายบริเวณข้อต่อทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีมันมีกลไกซ่อมแซมครับเมื่อเกิดการทําลายร่างกายก็จะซ่อมแซมเนื่องจากบีมเนี่ยสามารถปรับระบบภูมิคุ้มกันได้ที่ต้นตอเลยที่ต้นตอเลยเพราะฉะนั้นถึงหายได้งที่ถามว่าตับแย่ไปก็อย่าลืมว่ายาที่เรากินไปเนี่ยมันจะไปถูกทําลายที่ตับแล้วก็ขับออกทางไตเพราะฉะนั้นการกินยามากๆเนี่ยผลที่ตามมาก็คือ โรคตับแล้วก็ตามมาด้วยโรคไตอครับอย่าง<ถ>กรณีนี้เนี่ยถ้าคุณหมิงบิมต่อไปเรื่อยๆรูมาตอยมีโอกาสหายไหมครับก็ถ้าสภาพระบบภูมิคุ้มกันเป็นปกติใช่ไหมคะคเกิดในภาวะสมดุลมันก็จะไม่มีอาการ ก็อย่างที่บอกทุกครั้งว่าขณะนี้สภาวะมละพิษสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมันเป็นอันตรายกับเราเรากินผักเราก็เจอยาฆ่าแมลงเราออกไปท้องถนนเราก็เจอควันรถใช่ไหมคะทุกอย่างมันมันเป็นพิษทั้งนั้นที่มันไปทําให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติเพราะฉะนั้นตัวเองก็บิมทุกวันนะคะ